ครับพ่อครับช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ครับมื้อนี้แต่มีโอกาสมากินข้าวบ้านอาจารย์โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มากินข้าวครับผม
เนี่ย ไทยเนี่ยเห็นเนี่ยแล้วมึงพี่น้องโอ้ย พ่อกระเต้าเงาะครับ
สวัสดีครับผม
เอายืนยืนยืนเออเอาเออนั่นแหละแก้ว
น้ำแข็งอยู่ป่ะ
อาจารย์ท่านนามาให้จะถ่ายรูปเนี่ย เนี่ย <laughs> แก้ว
ในการ
ปัน ตัดรูปแต่ ไอ เออหน้าปกครับ นี่ครับพี่น้องครับ
อะไร
วันนี้มากินข้าวบ้านอาจารย์โอครับ สุดยอด
อันนี้
กับเต้าเงาะ
ไม่ได้กินเสียแต่อันนั้นเราทำกินที่กินเหมือนเดิมแหละ
นี่พี่น้อง
ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ
ขอบคุณแม่แม่ FC จากทางไหนครับ
จาก คุณแม่ แม่ปลายฝันกับคุณพ่ออาทิตย์นะครับผม
อ๋อ แม่ไปฟันพ่ออาทิตย์
ครับผม
อ๋อผู้สนับสนุนหลักนั่นวะนี่
แม่ครับ
ป้าดโถ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
เออครับครับ
คันบ่มีแม่ FC ก็คือสิบ่ได้กินครับ
<laughs> ดีได้พี่น้องขนาดซ้อม
ครับ ครับ
พ่อแม่ FC ยัง
ครับผมขอบคุณ
ให้รางวัลน้ำใจเด้ออกงานนี่แห่งสิได้หลายเด้
ครับ
ตลกเนาะของมาลัยคอหักโอ้แม่นเจ็บคอยังทวนทวนทวนลงหันโอ้ อันนี้ ได้เพิ่งบารมีเต้าเงาะเต้ามันเนี่ยบ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งครับผมว่าผมสิ เฮ็ด คอลลาเจนโอคอนเทนต์
คอนเทนต์
ไปเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องเห็นว่าจังไดเอาลองคอมเมนต์มาให้
เรียกว่า ให้เพิ่นสะใภ้
เออไปสัมไพเออไปสับตะไคร้อยู่เฮือนเพิ่นเนาะครับ
เสื้อไผ่
เนาะ ถ้า FC แบบ อยากเห็นเนาะแบบว่าเออไปเซอร์ไพรส์ อยู่เฮือนน้องอุ๋งอิ๋งสินะพ่อเอกแม่หน่อยจังซี่นะ เนาะเนาะอาจารย์โอคือบ่
อ๋อพ่ออ้อยไม่เนกเจ้ะ
ฮะ
พ่ออ้อยไม่เนก
บ่แม่น
พ่อเองแม่หน่อย
เอียงค่ะ
พ่ออ้อยไม่เนก
ผมก็ว่าอยู่เอ้าคือว่าจักซาน เอาเมืองเพิ่นสิไปปรุงพี่น้องสิไปปรุง
เอา
อันนี้ต้มเลยติ เอาเมืองวิธีการลวก
ไอ้กินดิบเพิ่นกินอ่ะ
กินได้เบิดครับ
กินได้บ่เนาะ
กินดิบเออกินดิบช่วยอีกไหมช่วยหรอกช่วยอีกไหม
โอ้ยบ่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  บ่กินดิ
เอานี่
ย่าน
เหลืออยู่
พยาธิโตตืด
ก่อนหนึ่ง
นี่ครับ วิธีการนะครับห้อยเกียร์พี่น้องเฮ็ดห้อยเกียร์คือจังอันนั้นบ่
จะเกลือ รับคนครับ ซอเบซอเบ
เออสวัสดี
ซอเบ
สามีเนาะ ห้อยเกียร์แบบ
ผ่านซอเบแล้ว
เออเอาพี่น้องเอาน้องมาเมินกันครับ เออ เออในการเฮ็ดธุรกิจไม่ดีพี่น้องเบิ่งเอานะครับ อันนี้ก็เป็นสวน บ้านอาจารย์โอครับ เคยมาอยู่เทื่อนึงพี่น้อง แต่ว่าเทื่อนั้นลืมทางเขาเพราะมันมืดมื้อนี้ก็สิลืมทางเขาคือเก่าล่ะพี่น้องครับ
ถ้าของว่าเลย
มึง
ลืมทางออก
<laughs> คุยออกทางไหนเนี่ยมืดอยู่ครับพี่น้องมืดอยู่ เนี่ยนะครับ นี่อันนี้คือบรรยากาศบ้านอาจารย์โอนะครับยามมื้อแลงพี่น้องโอ้บักม่วง ป้าบักม่วง บักม่วง บักม่วงสามฤดู อาจารย์ข่อยซื้อจักหน่วยได้บ่นี่ บอกข่อยสิเอาไปฝากนางเบียร์มันอยาก
โอ้พยายามไม่อยู่นี่ดิ
เดี๋ยวเอาบักม่วงไปฝากนางเบียร์
พยายามไม่ได้ดม
เอาพี่น้องอยู่นี่มีวิวัฒนาการของรถมอเตอร์ไซค์หลายๆคันพี่น้องมึงเด้ออันนี้ละจักรยานคันแรกพี่น้องครับนี่จักรยาน เป็นรุ่นยูไนเต็ดพี่น้องรุ่นแรก แรก แรกตั้งแต่จักปีที่แล้วรุ่นแรก <laughs> อันนี้ก็ยามาฮ่า ปาดมีโอหรือฟีโนมีโอหรือว่าแมน อันนี้รถพ่วงครับ รถพ่วงสมัย ใดบ่รู้คือกันครับนี่แล้วรถพ่วงโอ้ยบรรยากาศเฮ็ดทง นี่ หนึ่งพี่น้อง แล้วก็มอเตอร์ไซค์ Honda Wave บาเววินว่าเว ว่าเว110 100S
อันนี้รถกระบะนะพี่
รถกระบะ
ไม่มันทำนี้เลย
กระบะมึงไงวะ นี่พี่น้องอันนี้รถคนสวนของแท้โอ้
รถไฟฟ้าไปเลย
รถไฟฟ้าครับนี่โอ้
ไปหาหน้าเธอ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอนะครับช่อง GHL TV อ้ายบ่แม่น <laughs> จักว่าหยังดอก
เอาคนมันนั่นดี
เฮาอยู่บ้านใดก่อนจันบ้าน
บ้านมัน
คือ
บ้านขึ้นบ้านน้องโกแต่ว่ามันเป็นเขตบ้านละโพ
ได้ยินบ่
บ้านเราโพชัย
บ้านเราโพชัยนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านแพงเฮานี่แหละประมาณ3โล4โลเนาะ
ไปต้องซื้อ
ประมาณ 4โล
อีกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ไม่หมวดต้องหาอีกเลย
ผมก็อยากอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยหาเงินหลายๆซื้อที่ไว้เนาะหาเงินหลายซื้อที่ไว้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ผู้เดียวสองคน นะครับ
ซ่อมแล้วครับผม
อยู่ผู้เดียวสองคนเนี่ย เอ้
จังหวะนี้ที่โอ้ยเก็บมันท่วงเนาะเอ้ยเก็บ เดี๋ยวป้าดอกม่วง ป้าขอใบสวัสดิ์ยังไงขอสวัสดิ์แต่บักม่วงนี่ละวะ อุ้ยหน่วยใหญ่คักเนี่ย ป้าโถ อาหารหากินยากยามนี่ครับเพราะว่าบ่มีครับนอกจากบักม่วงสามฤดู <laughs> การใส่ฟืนโดยแบบใส่แบบธรรมชาติพี่น้องนี่ใส่ งาบั
ลูกค้า
กยูค่า นี่กระทานนะครับ สงสัยสิเผาถ่านเองบ่อาจารย์หรือซื้อเอา
แม่นพออีก
เผาเองพี่น้อง โอ้เศรษฐกิจพอเพียงของแท้ครับ นี่
ไม่กับไม่ของนี่แหละครับลงนั่น
เป็นได ทุกอย่างคือทรัพยากรธรรมชาติที่เฮ็ดจาก
เฮ้ยแน่น่าเด้เฮ้ยแน่น่า
นี่เอาเองนี่บักม่วงมันมั่ง
หำหำหำเอามาหำ
หำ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 ยังหำยัง หำยัง
หำบังมี หำบ่มีพี่น้อง
ตกใจเหมือน
หำบ่มี
อ๋อนั่นหน่อไม้หน่อไม้หยังอาจารย์
ไอ้สร้างมนต์ดิเขาเอิ้น
อ๋ออุ้ยนี่มันแน่นอนมันพี่น้องเนี่ย เอ้ยกำลังไง โอ้เป็นตามาท่วงดีแท้มึงเนี่ย นี่แต่แนวให้ท่วงเต็มเต็มเลยผู้ใดมักสัตว์ พืช อันนี้ต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบเนาะ ปาด นี่พี่น้องอันปลูกพืชเพิ่นปลูกอันนั้นปลูกอันนี้ หลากหลายหลากหลายมากครับนี่ บ่ว่าสิเป็นการตรงน้ำฝนครับพี่น้องสมัยก่อนนี่ผู้เฒ่าเนาะก็จะสิตรงน้ำฝนแบบนี้แหละเห็นบ่ นี่ เพิ่งสิเอาถังหยังมาห้องไว้อยู่น้ำ ไอ้ซันเขาเอิ้นว่าหยัง ไปอันนี้นะนี่ สังกะสีนี่มันก็สิตกลงมาจุดๆๆๆๆโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กก็สิเต็ม เต็มนี่ล่ะปึ๊บบัดนี้ครับก็สามารถเฮาบ่ต้องมาเปิดน้ำใส่อีกก็ได้ เฮาก็ไว้ถ้าล้างจานหม้องนั้นหรือมาใช้ในการเฮ็ดแนวจอกในกินนี่พี่น้องโอ้เฮ็ดดีดี แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ถือว่าเป็นการใช้ ธรรมศาสตร์หลายที่สุด 99 9.99999% เลยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ไว้ถ้าใช้ยามฉุกเฉินก็ได้มาชาร์จแบตไว้ นี่ อันนี้คือ แผงโซลาร์เซลล์หน่อยนะครับไว้ถ้าใช้ ยามส่องไฟไปนี่ลงทงลงทาไปแม่นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ทางลงไปนี่ พี่น้องครับคลิปนี้นะครับมาเยี่ยมบ้านอาจารย์โอครับยามมื้อแลงนะครับมากินข้าวกินน้ำนะครับยามมื้อแลงครับผม
เอาพี่แล้วผมยิงหัวมัน
คลิปนี้นะครับก็บ่มีอย่างไรครับเป็นการแนะมากินข้าวเยี่ยมบ้านนะครับอาจารย์โอครับกับเต้าเงาะครับมื้อนี้ครับ
เอ้า
แล้วแล้ว
แล้วเลยทีแล้วเนี่ย
แล้วแล้วเอามานั่งกินมาเนี่ยเอา
เอา
พร้อมแล้วพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปคลิป
เส้นแสบเส้นแสบครับพี่น้อง
นี่ครับไว้ซ้ำนี่ซาก่อนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ
ครับ
เอาไว้ซ้ำใด
เอาไว้ซ้ำนี่ครับ
ซ้ำนี่
แล้วเลาะไปต้นไม้ เอาโอเคครับพี่น้องครับสบายดีครับพอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ พักผ่อนนอนหลับสบายมีความสุขครับสวัสดีครับ